สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้อมจะพาทุกคนมารู้จักกับชื่อบอนสีนะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะวันนี้นะคะขอพาเพื่อนๆมารู้จักตัวแรกกันก่อนเลยนะคะตัวนี้นะคะชื่อบอนสีปีกินรีค่ะปีกินรีนะคะลักษณะใบเขานะคะจะเป็นพื้นสีแดงนะคะขอบใบนะคะจะบิดเป็นสีเขียวนะคะสลับขาวตัวหางใบหรือปลายใบนะคะก็จะค่อนข้างยาวนะคะยาวและแหลมมากๆเลยนะคะเส้นใบนะคะค่อนข้างชัดสีแดงเข้มค่ะปลายใบจะเรียวแหลมยาวมากๆค่ะสังเกตบริเวณก้านนะคะเขาจะมีก้านเป็นสีเขียวนะคะถ้าเป็นปีกกินรีนะคะตัวต่อมานะคะชื่อว่าดาวเพียงดินรูปใบเป็นบอนสีใบยาวค่ะหูเขาจะฉีกถึงสะดือนะคะสีของใบจะเป็นสีน้ำตาลออกทองทองขอบใบจะบิดเล็กน้อยนะคะก้านใบจะเป็นสีเขียวแบบนี้มีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆเหมือนเกล็ดทับทิมนะคะกระจายเต็มทั่วใบเลยต่อมาค่ะบอนสีฮองเฮาบอนสีใบสีแดงนะคะสีแดงเข้มเลยขอบใบหยักนะคะตัวบริเวณกลางใบจะมีความกว้างค่อนข้างเยอะก้านใบนะคะจะเป็นสีเปลือกมังคุดเป็นบอนใบสีแดงอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เราอาจจะแยกกันออกค่อนข้างยากก็ให้เพื่อนๆสังเกตกันที่สีก้านเลยค่ะตัวฮองเฮาปลายใบจะค่อนข้างยาวแหลมนะคะต่อมานะคะคือบอนสีชื่อรวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะซึ่งตอนที่ยังไม่กัดสีเนี่ยอาจจะมีพื้นใบเป็นสีเขียวก่อนนะคะแล้วเวลากัดสีเต็มที่นะคะสีที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยตัวก้านเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะเพื่อนๆตัวเส้นกลางใบและเส้นกระดูกจะเป็นสีขาวค่ะ ตัวนี้ชื่อบอนสีเพชรพันล้านนะคะ เส้นกระดูกกลางใบจะเป็นสีขาวนะคะ ตัวก้านใบสีเขียวอ่อน หลังใบนะคะจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนวลๆ เป็นบอนสีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกันกับบอนสีฮกหลงนะคะ ก็เพื่อนๆสังเกตดูกันนะคะว่าลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนที่ยังไม่กัดสีอาจจะมีสีเขียวทั่วๆใบนะคะ กัดสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นบอนสีขาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความคล้ายคลึงกันหลายๆชื่อนะคะ ดูรูปทรงนะคะ เขาคือบอนสีสหัสเดชะนั่นเองนะคะ สังเกตเลยนะคะว่าถ้าเป็นสหัสเดชะเนี่ย หูเขาจะค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ความกว้างของใบนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ คล้ายคลึงกับ บอนสีกวนอิมมากๆเลยนะ ตอนเด็กๆใบจะเข้มประมาณนี้นะคะ พอกัดสีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโตเต็มฟอร์มแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ คือหูเขาจะยาวมาก ใบด้านข้างนะคะ สะโพกบอนจะกว้างนะคะ ปลายใบจะยาวนะ ก้านใบเขียวค่ะ หลังใบสีขาวนวลนะคะ ไปแยกกันดูนะคะ ตัวนี้สหัสเดชะค่ะ ต่อมาคือบอนสีผีเสื้อสมุทรค่ะ รูปทรงนะคะเป็น บอนสีใบไทยนะคะ แล้วก็การกัดสีดูนะคะว่าตัวจุดสะดือนะคะจะเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะ หลังใบเป็นแบบนี้นะคะ ก้านใบสีดำเข้มเลยนะคะ ผีเสื้อสมุทรนะคะ ลายนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นบอนใบสีแดงอีกตัวนะคะที่สังเกตค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าบอนสีสอพินยานะคะ เพื่อนๆดูลักษณะใบนะคะ แล้วก็ก้านเขานะคะ สีก้านจะประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวใบหลังใบนะคะ ดูลักษณะนะคะ สอพินยาจะเป็นแบบนี้นะ ตัวขอบจะติดสีเขียวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ต้นนี้แต่ว่าที่ร้านพี่ยักษ์เนี่ยเขามีอยู่สองต้นนะคะ วันที่ป้อมไปถ่ายมานะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ หน้าใบเขาจะมีลักษณะที่ค่อนข้าง หนานะคะ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยค่อนข้างบิด บิดเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ มีความเป็นคลื่นเยอะมากๆเลย ตัวก้านใบก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ คือสีเขียวอมน้ำตาล แล้วก็มีลายๆด้วยนะคะ ปลายใบหน้าใบ มีเส้นใบค่อนข้างชัด แล้วก็ลึกนะคะ ใบหนามากเลยค่ะ สังเกตกันดูนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ต้องดูเลยนะคะ ว่าเขาคือสอพิญญานะ ตัวนี้นะคะ เป็นบอนใบสีแดงอีกตัวหนึ่งซึ่งกำลังดังมากๆเลยนะคะ ก็คือ สีบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ เห็นรูปทรงใบไหมคะ มีความสวยงามมากๆเลย กัดสีแล้วเนี่ย จะมีความสีแดงนะคะ แดงสดมากๆเลย แล้วก็เส้นใบจะมีลักษณะเป็นเส้นใบสีแดงเหมือนกันนะคะ กระดูกสีแดง แล้วก็ตัววิ่งพล่าก็จะเป็นตัว เอ่อ มีสีนะคะ สีขาวมาแทรกตรงวิ่งพล่าเขาด้วยนะคะ ขอบใบนะคะ หยักพลิ้วสวยงามมาก ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าบอนสี หนุมานอมพลับพลานะคะ บอนสีใบยาวนะคะ สะโพกกว้าง ขอบใบบิดผิวนะคะ เส้นกระดูกใบเป็นสีแดงนะคะ ตัววิ่งพล่าและตัวกัดสีเนี่ยจะมีสีขาวสีชมพูแทรกเข้ามานะคะ ก้านใบจะมีสีเป็นสีเขียว เข้มๆแบบนี้นะคะ สลับกับสีน้ำตาลนะ ใบจะมีลักษณะค่อนข้างกว้างขอบบิดนะคะ การกัดสีก็จะมีเป็นลักษณะลายแบบนี้เลย เรียกว่าหนุมานอมพลับพลานะคะ ค่อนข้างสวยเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ เวลาที่กัดสีเต็มที่แล้วมีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ตัวนี้นะคะ ชื่อหลวงราชเสน่หานะคะ เป็นบอนใบยาวนะคะ ตัวใบนะคะ พื้นใบกัดสีเป็นสีชมพูเข้มจัดเลยนะคะ มีทั้งสีโทนเข้มและโทนอ่อนนะคะ ในกอเดียวกัน กระดูกและเส้นใบเป็นสีเขียวนะคะ วิ่งพล่าเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็หลังใบนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการกัดสีและลวดลายของใบมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ลองชมดูนะคะ ต่อมาค่ะ บอนสีตาละแม่กุสุมานะคะ เพื่อนๆดูลักษณะใบและเฉดสีนะคะ ถ้าเป็นตาละแม่กุสุมาค่ะ เขาจะมีความชมพูอมม่วงหน่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบใบเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ไล่สีเข้ามาในตัวด้านในใบเป็นโทนเข้มนิดนึง เป็นตัวชมพูเข้มนะคะ ออกม่วงๆติดม่วงๆด้วยนะคะ ถ้าเขากัดเต็มที่กว่านี้ ตัวก้านใบนะคะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แบบนี้เลย ลองสังเกตดูนะคะ คือตัวนี้จะชื่อตะละแม่กุสุมาหลังใบเป็นแบบนี้นะคะ หน้าใบกัดสีเฉดแบบนี้นะคะ ต่อมาคือหงสุวรรณนั่นเองค่ะ หงสุวรรณนะคะ หูเขาจะค่อนข้างยาวนะคะ ใบเรียวยาวนะคะ เวลาที่เขาโตเต็มฟอร์มนะ จุดจะเป็นจุดเล็กๆสีแดงอมชมพูนะคะ กระจายทั่วใบ ตัวกลางใบนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนวลนะ ก้านใบจะเป็นสีเขียวนะคะ เรียกว่าบอนสีหงสุวรรณนั่นเองค่ะ ดูตรงขอบใบนะคะ ก้านใบขอบใบหลายๆจุดนะคะ สังเกตดูนะ เฉดของพื้นใบจะสีอ่อนกว่าหงเหินนะคะ ต่อมาคือไกรทองประเสริฐนั่นเองค่ะ รูปทรงใบและลายคล้ายๆฮกหลงนะคะ แต่ก้านของเขานะ จะเป็นก้านสีเขียวนั่นเอง แล้วก็หูของใบจะค่อนข้างตัดค่ะ ลายกัดสีจะออกเป็นโทนสีแดงนะคะเพื่อนๆ ลองสังเกตกันดูนะคะ แล้วก็ตัวเส้นกระดูกแล้วก็เส้นใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ตัววิ่งผ้าไม่ค่อยมีระเบียบนะคะ ขอบใบจะบิดนะ ใบเรียวยาวนะคะ สังเกตดูนะ เขาคือไกรทองประเสริฐนะ ไม่ใช่ฮกหลงนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตกันดูด้วยนะ การกัดสีก็จะมีสีขาวเข้ามาแทรกด้วยนะคะ เป็นสีแดงกับสีขาวหลังใบเป็นแบบนี้นะ เส้นหลังใบเป็นเส้นสีเขียวนะคะ เส้นกระดูกนะ มีความแตกต่างกับฮกหลงนะคะ ตัวนี้ชื่อบอนสีพระยาสุรเสน ลักษณะเป็นบอนใบยาวนะคะ ทรงใบค่อนข้างสวยงามมากๆเลยค่ะ มีความสมมาตรของใบมากๆเลย ขอบใบนะคะ เขาจะมีความหยักผิวเล็กน้อยนะคะ ตัวก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวนะคะ แล้วก็มีลายก้านด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ดูหน้าใบนะคะ มีสีน้ำตาลอมทองนะคะ การกัดสีเป็นสีชมพูค่ะ กระดูกนะคะ และเส้นใบเป็นสีน้ำตาล ตัวด้านหลังใบนะคะ จะเป็นสีเขียวนวลและมีหูใต้ใบด้วยนะคะ นี่เลย ตัวนี้เรียกว่าพระยาสุรเสนนะคะ สังเกตดูนะคะ ใต้ใบจะมีหูแบบนี้นะ นี่นะคะ พระยาสุรเสนนั่นเอง ใบสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ชื่อไก่มเหศวรนะคะ จริงๆพื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้เขายังไม่กัดสีนะ การกัดสีเนี่ยก็จะเป็นการกัดสีสีแดงนะคะ เวลากัดสีเต็มที่ใบจะเป็นสีแดงทั่วแบบนี้เลย ดูใบอ่อนเขานะคะ พื้นใบเขียวนะ ลายกัดสีเป็นสีแดงนะคะ กระดูกเส้นใบเป็นสีขาวนะคะ ก้านใบเป็นสีเขียวอ่อนนั่นเองตอนกัดสีแล้วเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวริมใบนะคะจะมีจุดนูนนะคะ ตรงขอบใบด้วยหลังใบเป็นแบบนี้ นะคะ ตัวขอบใบก็จะมีความหยักพลิ้ว เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะสำหรับไก่มเหศวรนะคะ ต่อมาคือง้าวกวนอูนะคะ บอนใบยาวสีแดงอีกตัวหนึ่งนะคะตัวปลายใบจะเป็นเอกลักษณ์ในการโค้งไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เรียกว่าง้าวกวนอู ก้านใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ผสมสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวขอบใบจะมีความหยักสม่ำเสมอนะคะ แล้วปลายใบจะเรียวยาวนะคะ บางใบก็จะโค้งออกมาแบบนี้ลักษณะจะคล้ายง้าวนั่นเองจึงเรียกว่าง้าวกวนอูนะคะ ต่อมาคือบอนสีฮกหลงนั่นเองค่ะ บอนใบสีชมพูใบยาวนะคะ กระดูกนะคะ และเส้นใบเป็นสีขาว เวลากัดสีเต็มที่แล้วเขาจะมีความชมพูทั่วทั้งใบนะคะ เส้นผ้าเขาจะค่อนข้างมีระเบียบนะคะ แล้วก็ตัวก้านใบนะคะ เอ่อ ตัวบริเวณคอบอนนะคะ เขาก็จะมีก้านเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะแล้วก็ตัวโคนนะคะ จะมีก้านเป็นสีน้ำตาลนะคะ เรียกว่าบอนสีฮกหลงนั่นเองนะคะ สังเกตตรงจุดกลางใบจะเป็นสีขาวชัดเจนนะคะ สะดือจะมีจุดเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ ตัวนี้เรียกว่าบอนสีไก่ราชาวดีนะคะ พื้นใบจะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีจุดนะคะมีจุดกัดสีเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ เวลาที่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ ตัวจุดสีแดงเขาก็จะ มีความชัดเจนของการกัดสีเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ออกแดงๆนิดนึงนะคะ เรียกว่าบอนสีไก่ราชาวดีค่ะ ตัวนี้เรียกว่าบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เม็ดของบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์จะมีขนาดใหญ่มากกว่าเดนมาร์กนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูที่ตัวเม็ดของใบนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์นั้นเม็ดเขาจะใหญ่กว่านะ แล้วก็โทนสีพื้นด้วยนะคะ เขาจะมีความสีเขียวเข้มมากกว่าบอนสีเดนมาร์กนะคะ ต่อมาคือบอนสีไก่สุดสงวนนะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เส้นกระดูกกลางใบและเส้นใบจะเป็นสีชมพู มีการกัดสีเป็นโทนสีชมพูอมขาวนะคะ แล้วก็เป็นลายกัดสีแบบนี้เลยค่ะ ตัวก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวนะคะ จะมีลักษณะค่อนข้างยาวนะคะ ตัวใบนะคะจะมีการกัดสีแบบนี้นะคะ แล้วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามจำนวนวัยของเขานั่นเองค่ะ การกัดสีก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณพี่ยักษ์พี่เล็กสวนทศกัณฐ์มากๆเลยนะคะ ในการรวบรวมชื่อบอนสีเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้เป็นประโยชน์ในการรู้จักชื่อบอนสีมากขึ้นนะคะ คลิปหน้าจะเป็นการรวมชื่อบอนสีชนิดใดนั้น เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้อมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ